ต้องสำนึก ท้าทายความรู้สึก อุดมการณ์ผลลัพธ์อย่างที่เห็นที่เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร เขาปล่อยเธอแล้วนะ บุ้งเนติพร อาวรณ์ส่งเธอเป็นครั้งสุดท้าย
ต้องอยากถ่ายตรงนี้เลยค่ะ
เราจะจดจำชื่อเธอหลับให้สบายจะลึกเอาไว้บุ้งเนติพร ปล่อยเธอแล้วนะ เจ้านกเสรี คงพันที่มีไม่อาจกักขังเธอได้ กลับเธอมาทวงความเป็นธรรมจนเธอต้องตายหัวใจเธอใหญ่กว่าใครหลายคนเดิมพันด้วยชีวิต สถิตต้องสำนึก ท้าทายความรู้สึก เป็นอุดมการณ์ผลลัพธ์อย่างที่เห็น ที่เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพรเดิมพันด้วยชีวิต สถิตต้องสำนึก ท้าทายความรู้สึก อุดมการณ์ผลลัพธ์อย่างที่เห็นที่เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร ครบรอบนะครับ การจากไปของบุ้งเนติพรนะครับ
วันเกิดวันเกิด
วันเกิดด้วยนะครับวันเกิดเอาวันเกิดใช่ไหม
30 ปี
โอเค
30 ปีครับครบรอบ30 ปี
น้องบุ้งเกิดพศ 38
แด่น้องวุ่นนะครับ
เพื่อนๆครับเรา รำลึกกันบ่อยๆครับเพราะว่าถ้าคนอย่างพวกเราไม่ร่วมกันพูดถึงเนี่ยแล้วใครจะพูดถึงน้องครับโอเคครับน้องถือไว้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 ครับ
โอเคครับแม่